สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โทรศัพท์มือถือหัวเว่ย พี แปด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
ไปต่อกันที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาครับ
มาปิดท้ายการบุกตะลุยอาเซียนของเราวันนี้กันที่พระธาตุอินแขวน เมืองไจโถอำเภอสะเทิม เขตรัฐมอญประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมากันนะครับน้องๆ พระธาตุอินแขวนเป็นหนึ่งในห้ามหาบูชาสถาน ที่สามารถดึงดูดแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกมุมโลก เพราะต่างปรารถนาที่จะมาเห็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่มีความอัศจรรย์องค์นี้ด้วยตาของตัวเองระยะทางก็ไม่ไกล อยู่ห่างจากย่างกุ้งมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เลือกเดินทางได้หลายแบบ ถ้าเป็นทางรถยนต์ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นรถไฟแล้วล่ะก็บวกเพิ่มเวลาไปได้อีกเท่าตัวเลยล่ะครับ แต่ไม่ว่าน้องๆจะเดินทางด้วยวิธีไหนก็จะต้องมาลงที่คินปุนเบสแคมป์เพื่อเปลี่ยนมาขึ้นรถบรรทุกเล็กขับเคลื่อนสี่ล้อ เดินทางต่อไปอีก เก้า กิโลเมตร เห็นระยะทางแค่นี้ แต่ใช้เวลาเดินทางเกือบชั่วโมงเลยนะครับเพราะเส้นทางขึ้นพระธาตุจัดเป็นถนนปราบเซียน ที่ถ้าไม่ชำนาญจริงๆแล้วล่ะก็ไม่สามารถขับขึ้นไปถึงแน่นอนครับ ขึ้นมาสุดทางก็จะหมดเส้นทางรถ จากนี้น้องๆจะต้องเดินเท้าต่อไปอีก แปดร้อย เมตร แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนจุดจอดรถจะอยู่อีกที่หนึ่งห่างจากตรงนี้ไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ทางขึ้นแคบชันทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินขึ้นเองไม่ไหว ต้องใช้บริการเสลี่ยง สนนราคาตกประมาณคนละ หนึ่งพัน บาท แต่ทุกวันนี้เส้นทางดีขึ้น ถ้ารถขยับเข้ามาใกล้ เสลี่ยงจึงถูกลดบทบาทลง เหลือไว้แต่เพียงลูกหาบที่มีไว้บริการช่วยแบกขนสัมภาระ ซึ่งถ้าเราอยากเดินขึ้นเขาแบบตัวปลิว ก็จ่ายค่าบริการให้เขาไปครับตกประมาณชิ้นละ ห้าสิบ บาท ลูกหาบก็จะแบกไปส่งให้ถึงที่เลย ถึงแล้วครับ พระธาตุอินแขวนหรือใจติโย คำนี้เป็นภาษามอญนะครับน้องๆ แปลว่าเศียรพระอินทร์ซึ่งก็คือลักษณะเด่นของพระธาตุที่เป็นก้อนหินแกรนิตสีทองขนาดใหญ่ ด้านบนสร้างเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำรวมความสูงเกือบ หก เมตร มีน้ำหนักกว่า ห้าพัน ตัน ตั้งตระหง่านอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สามพันหกร้อยสิบห้า ฟุต และที่น่าทึ่งที่สุดคือ หินก้อนนี้วางอยู่บนหน้าผาสูงชันอย่างมินเม เรียกว่าท้าทายแรงดึงดูดของโลกได้อย่างมหัศจรรย์มากครับ ชาวเมียนมาต่างมีความเชื่อว่าปัจจุบันผิวสัมผัสของหินก้อนนี้ไม่ได้ติดกับพื้นหน้าผาสนิทซะทีเดียวนะครับ ยังมีช่องว่างให้เส้นไหมสามารถลอดผ่านได้ และยังมีตำนานเล่าขานต่อๆมาอีกว่า ในอดีตนั้นหินก้อนนี้ลอยอยู่สูงจากพื้นหน้าผาอย่างเห็นได้ชัด สูงจนสัตว์ชนิดหนึ่งสามารถเดินลอดผ่านได้ถึงเวลาที่น้องๆจะต้องระดมความคิดกันแล้วล่ะครับว่าสัตว์ชนิดแรกที่เดินลอดผ่านหินก้อนนี้ได้คืออะไร
น้องๆคิดว่า คือ อะไรคิดครับ
มดเป็นไปได้อะ
น่าคิด
มาลองดูกันครับว่าน้องๆทีมสีแดงคิด อย่างไรครับ
น่าจะเป็นช้างค่ะคิดว่าอาจจะเป็นนกค่ะ
นก
เพราะว่าอันนี้มันอยู่บนที่สูง
ใช่
สัตว์ที่มันอยู่สูงๆอาจจะเป็นนกอาจจะบินผ่าน
หนูคิดว่าน่าจะเป็น หนูค่ะแค่นั้นแหละ ก็หนูหนูมันตัวเล็กไงแล้วหนูว่ามันอยู่ได้ทั่วไปอะค่ะ
มัน อ่า อ่าข้อเอครับพี่สมจิต
สัตว์ชนิดแรกที่สามารถลอดผ่านก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ ได้ก่อนสมัยพุทธกาลนั้นก็คือ งู
โอ้โห
งูนะฮะน้องครับเพราะว่างูนี้ไม่ใช่งูธรรมดาน้องๆเป็นงูที่ฤาษีเลี้ยงเอาไว้เป็นงูที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นงูที่ พระฤาษีเลี้ยงเอาไว้บนเขาคำตอบสุดท้ายคือ งู
อ่า มาดูกันที่ข้อ บี บ้างอองตวนครับ
ครับข้อนี้ขอบอกเลยว่ามั่นใจมาก
อ่า
ไม่ได้มั่นใจเพราะว่ามีคนเลือกผมนะแต่ว่าขอบอกเลยว่าข้อนี้มั่นใจมาก
คิด อองตวนคิดว่าข้อนี้ต้องมีคนเลือกอองตวนมากกว่าคนเดียวนะ
คิดแล้ว
มันคือ
ไก่ไก่เพราะอะไรเขาจะมีพวกไก่ชนอะไรเยอะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นไก่นะฮะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ที่คนพม่าเขานิยม
ไก่ อ่า อ่า
มีความแข็งแกร่ง
ครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วซึ่งอย่างที่บอกตอนแรกเขาบอกว่า เขาเชื่อว่าก้อนหินก้อนนั้นสมัยก่อนน่ะน่าจะสูงกว่านี้ฉะนั้นไก่น่าจะรอดไปได้
นั่นก็คือกลายเป็นว่าสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่ลอดผ่าน
ไก่
ใช่เลย
น่าจะเป็นไก่
คือไก่ A งู B กลายเป็นไก่
ไก่ไก่
ดูซิว่าไก่วิ่งไล่จิกหนอนหรือเปล่านะฮะ ข้อสี่ครับพี่ตั๊กครับ
กระต่ายนี่แหละครับผมเป็นสัตว์ชนิดแรกนะครับผมไอตัวนี้นะครับผมที่ไปลอด
กระต่ายดวงจันทร์
ก้อนหินก้อนนั้นครับผม
ตัวนี้เลยครับ
คำตอบก็คือ
ไม่ใช่หมากับลิงเหรอ
กระต่ายครับผมสั้นๆง่ายๆอะไรฮะ
เดี๋ยวครับคุณตั๊ก ใครเลี้ยงกระต่ายไว้ ใครเลี้ยงกระต่ายไว้
พระฤาษีครับผม
พระ พระฤาษีเลี้ยงกระต่ายไว้
ถูกต้องครับ
อ่า
ตอนนี้พระฤาษียังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วฮะ
ทำไมฮะ
ตายแล้วเหรอ
กระต่ายฉกตายแล้วครับผม ครับ
คิดอย่างไรข้อสุดท้ายนะครับคะแนนจะถูกคูณสองนะฮะมีโอกาสเสมอกันหรือมีโอกาสชนะด้วยกดครับ
กระต่าย
นี่ไง นี่ไง
เอ เอาละครับ ชัดเจนนะฮะ สีน้ำเงินมีโอกาสชนะมากกว่านะครับคือสองช้อย ส่วนสีแดงเทไปข้อเดียวเลยนั่นก็คือระกาหรือไก่ ตามความเชื่อครับสิ่งมีชีวิตที่สามารถลอดผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับที่ชาวเมียนมาให้ความเคารพ นับถือ แท้จริงนั้นคือ อะไรครับ B B B ไก่ B B คือ ข้อ ข้อ B ไก่ครับ
ตามตำนานของพระธาตุอินแขวนที่เล่าขานกันมากว่าพันปีบอกว่าสัตว์ชนิดแรกที่เดินลอดผ่านหินก้อนนี้ได้ก็คือไก่ครับเนื่องจากสมัยพุทธกาลมนุษย์เรามีจิตใจเป็นกุศลและกุศลนี้เองที่ส่งผลให้หินศักดิ์สิทธิ์ลอยได้ไม่แตะพื้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์เริ่มมีกิเลสมาครอบงำกิเลสนั้นทำให้ก้อนหินลอยต่ำลงเหลือช่องว่างไว้ให้แค่นกพิราบเดินลอดได้และยิ่งนานวันเข้าเมื่อมนุษย์ก่อกรรมมากขึ้นหินก็ลอยต่ำลงอีกเหลือแค่ช่องให้นกกระจอกเดินผ่านได้เท่านั้นจนกระทั่งทุกวันนี้มนุษย์เราคงก่อกรรมมากเกินไปจึงทำให้หินศักดิ์สิทธิ์ลอยต่ำลงจนติดพื้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับและถ้าหากมามองในแง่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็ยังหาข้อพิสูจน์เพื่อไขความลับเรื่องจุดศูนย์ถ่วงของหินก้อนนี้อย่างชัดเจนไม่ได้คงต้องปล่อยให้เป็นความน่าอัศจรรย์อยู่ในหัวใจของพุทธศาสนิกชนสืบไปตราบนานเท่านั้น
เจดีย์ใจทีโยเนี่ยนะครับหรือว่าพระธาตุอินแขวนเนี่ยถือเป็นหนึ่งในห้าของมหาบูชาสถานของประเทศเมียนมานะครับเป็นมหาบูชาสถานของคนที่เกิดปีจอเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้มหาบูชาสถานของคนที่เกิดปีจอเนี่ยไม่ได้อยู่ที่พระธาตุอินแขวนนะครับก่อนหน้านี้จริงๆตามตำนานบอกว่าอยู่ที่พระมหาจุลามุนีเจดีย์สถานซึ่งพระมหาจุลามุนีเจดีย์สถานเนี่ยตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกเพราะนั้นมนุษย์ที่เกิดปีจอก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำบุญไหว้พระธาตุประจำวันเกิดดังนั้นพระอินทร์ก็เลยช่วยสงเคราะห์ให้โดยการนำเอาแบบจำลองของ พระจุลามุนีสถานเนี่ยมาตั้งไว้ที่หน้าผาแห่งนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าพระธาตุอินแขวนและแน่นอนด้วยความศักดิ์สิทธิ์เพราะนั้นพระธาตุแห่งนี้ก็เลยลอยอยู่เหนือพื้นดินลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็แน่นอนเมื่ออย่างที่เมื่อกี้ วี ที อาร์ บอกเมื่อมนุษยชาติของเรามีความชั่วมากขึ้นเจดีย์ก็ค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ
ครับผมขอบคุณดรด้วยนะครับนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาสก็ต้องอย่าลืมนะครับเดินทางไปแล้วก็อย่าลืมนะครับศึกษาประวัติศาสตร์รวมไปถึงให้ความเคารพในสถานที่
ครับถูกต้องครับ
นะครับเช็คเช่นเดียวกันกับคนในพื้นที่กันด้วยและทำให้สัปดาห์นี้ครับแชมป์ของเรานะครับพลิกขึ้นมาแล้วนำไปแบบว่าขาดเลยนะฮะน้องๆจากโรงเรียนนะครับกำแพงแสนวิทยา
และสำหรับทีมสีน้ำเงินของเรานะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วก็สำหรับน้องๆนะครับผมหรือว่าท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับอยากจะแนะนำหรือว่าติชมรายการนักคิดตะลุยอาเซียนของเรานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาได้ครับผมที่แฟนเพจนะครับนักคิดตะลุยอาเซียนหรือว่าสามารถไปชมภาพสวยๆได้ครับผมที่ Instagram ครับ
ค่ะ
เซน underscore ที วี ครับผม
ถูกต้องและสำหรับน้องๆนะคะ ที่อยากร่วมสนุกกับเราคำถามท้ายรายการทำยังไงคะรอน
ครับ ครับผมก็สามารถนะครับคลิกเข้าไปได้ที่เว็บไซต์เหมือนกันครับชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท นักคิด ดอท คอม นะครับนักคิดใส่ตัว S ด้วย
อืม
นะครับคลิกเข้าไปที่แถบกิจกรรมครับแล้วเลือกร่วมกิจกรรมตอบคำถามท้ายรายการ
อ่
ครับผม
นะครับมาร่วมสนุกกันเยอะ
า มีโอกาสคว้าของรางวัลด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ๆถูกต้องเลยครับพี่อาร์ม
อ้าวแล้วครับเช่นเคยครับพี่ตั๊กครับ
อ่า ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับดารานักคิดด้วยนะครับผมคุณสมจิตนะฮะแล้วก็น้องอ่องตัวนะครับผมที่มาเล่นเกมในวันนี้ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับแหมแต่ไม่รู้เลยนะเก่งบนเวทีแล้วมาเวทีนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันที่
เยี่ยม
เออ
สำคัญขาดไม่ได้ครับเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญของเราครับขอบคุณดรปิติด้วยนะคร
ขอบคุณคัร
บ
ดรด้วยคัรับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณด้วยกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี ผลิตภัณฑ์รสดี
และเสื้อผ้านะคะจาก Kiss Snapper แล้วก็ Hybrid ค่ะขอบคุณค่ะ
คร
มากคัรับ
บ วันนี้ครับบอกเลยว่าก่อนจากกันนะครับเรามีความรู้ดีๆเกี่ยวกับอาเซียนจากดรสุรินทร์พิศสุวรรณครับอดีตเลขาธิการอาเซียนเช่นเคยครับติดตามมาได้ช่วงท้ายรายการวันนี้เวลาของรายการนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน
ขอบคุณทีมงานไฟ จากสุวรรณคุป
Together หมดลงแล้ววันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับดร
ได้เวลามาฟังข้อคิดดีๆจากดรสุรินทร์กันแล้วครับน้องๆ ปลายปีนี้ก็จะเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเป็นทางการแล้ว ดรสุรินทร์คิดว่าประเทศไทยของเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการรวมตัวกันครั้งนี้ครับ
แน่นอนฮะประเทศไทยในฐานะที่เป็นผู้ริเริ่ม และ ในแง่ของที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เนี่ยอยู่ตรงกลางเป็นไข่แดง ทางซ้ายก็อาเซียนทางขวาก็อาเซียนทางเหนือทางใต้ก็อาเซียนเราเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดี เมื่อประเทศอาเซียนเหล่านี้มีการเปิดรับ การลงทุนสินค้าการบริการ ก็จะมี ผู้ซึ่งมาใช้บริการ มาซื้อสินค้ามาลงทุนมาท่องเที่ยว มากขึ้นในกลุ่มประเทศใกล้ตัวเรา อาเซียนมีประชากรรวมกันขณะนี้หกร้อยกว่าล้าน หกร้อยกว่าล้านนี้ก็เป็นที่หมายปองของ นักลงทุน นักธุรกิจ หรือประเทศที่เขาต้องการที่จะ ออกมาลงทุนข้างนอก นอกจากนั้นก็จะมีการ ถ่ายทอดวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ให้เรามากขึ้น ตรงนี้มันจะทำให้เรามีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ในการที่จะไปแข่งขันกับ ประชาคมโลกเขาหรือประเทศอื่นๆ แม้แต่ในภูมิภาคเดียวกันครับ
ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับที่ประเทศไทยของเราจะได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองและขยายตลาดทางการค้าให้กว้างมากขึ้นสัปดาห์หน้าดรสุรินทร์จะมีข้อคิดอะไรดีๆเกี่ยวกับอาเซียนมาฝากกันอีกต้องติดตามนะครับ น้องๆคนไหนที่รอลุ้นรางวัลประจำสัปดาห์ตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับคำถามมีอยู่ว่าสัตว์ชนิดแรกที่สามารถลอดผ่านพระธาตุอินแขวนคือสัตว์ชนิดใดข้อ เอ งูหรือข้อ บี ไก่ เข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นักคิส ดอท คอม คลิกเข้าไปที่กิจกรรมผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยทันที เสาร์หน้าพบกับคู่สีสุดแสบโบหลุยที่ปวดจนตั๊กบริบูรณ์ถึงกับทนไม่ไหว
หนูจะทำแบบนี้เลย
ไหนๆเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว แสบไหมแสบไหม
กุญแจเข้ามาคืนแล้วเขายอมกุญแจ
เอาคืนเอากลับไปได้
ถามจริงๆเดี๋ยวมันก็หาเจอไหมเนี่ย หากุญแจไม่เจอนะ
สนุกคิดวิเคราะห์เรียนรู้กับคำถามสนุกๆจากด่านซ้ายกัมพูชาและอินโดนีเซีย เสาร์หน้าห้ามพลาดนะครับ